สาระสำคัญจากหนังสือของดรโจ ดิสเพนซาเรื่อง Breaking the Habit of Being Yourself บทที่ หนึ่ง ถ้าทุกสิ่งในจักรวาลคือพลังงานรวมถึงตัวคุณด้วย แล้วทำไมเรายังจำกัดตัวเองไว้แค่สิ่งที่สัมผัสได้ ฟิสิกส์ควอนตัมบอกว่า เราคือพลังงานมากกว่าสสาร แปลว่าจิตใจของคุณ ไม่ได้แค่เฝ้ามองโลก แต่มันกำลังสร้างมันขึ้นมา เพียงคุณตั้งจิตไปที่ความเป็นไปได้ คุณก็ได้เติมพลังงานให้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว คุณไม่ใช่งานของคุณ ไม่ใช่เงินในบัญชี ไม่ใช่เรื่องราวในอดีต ถ้าคุณปล่อยให้สิ่งแวดล้อมควบคุมจิตใจ คุณไม่ได้ใช้ชีวิต คุณแค่ทำอะไรซ้ำๆ ถ้าคุณอยากเปลี่ยน คุณต้องยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่สร้างคุณขึ้นมา ความคิดส่วนใหญ่ของคุณไม่ใช่ของคุณด้วยซ้ำ มันคือความจำซ้ำๆที่ฝังในร่างกายเป็นอารมณ์ นั่นคือเหตุผลที่การคิดบวกอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องเจาะเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก ที่ซึ่งโปรแกรมชีวิตของคุณซ่อนอยู่จริง ๆ อดีตคืออารมณ์ที่จดจำ อนาคตคือความกลัวที่จินตนาการไม่มีสิ่งใดเป็นของจริง แต่ร่างกายของคุณตอบสนองอยู่ตลอดเวลา อิสรภาพเริ่มต้น เมื่อคุณกลับมาอยู่กับตอนนี้ ความเครียดทำให้คุณเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด คุณกลายเป็นร่างกาย กลายเป็นตารางเวลา กลายเป็นความทรงจำ แต่เมื่อคุณสร้างสรรค์ คุณลืมทุกสิ่งนั้น คุณไม่ใช่ใครบางคน คุณคือจิตสำนึกบริสุทธิ์ และที่นั่นเองการเปลี่ยนแปลงจึงเริ่มต้น ฟิสิกส์ควอนตัมบอกว่า แค่คุณสังเกต สิ่งที่คุณสังเกตก็เปลี่ยน จุดที่คุณจดจ่อคือจุดที่คุณส่งพลังงานไป ถ้าคุณมัวแต่โฟกัสสิ่งที่ผิดพลาด คุณก็กำลังเติมพลังให้มัน ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิต ก็ลองหันมาสังเกตสิ่งใหม่ดู สมองของคุณก็เหมือนเครื่องเล่นแผ่นเสียง ตื่นขึ้นมาคิดเรื่องเดิม รู้สึกแบบเดิม ตอบสนองเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่วันใหม่ แต่มันคือเมื่อวานฉายซ้ำ การเปลี่ยนแปลง เริ่มเมื่อคุณเลิกจำอดีตแบบฝังแน่น สิ่งที่คุณโฟกัส คุณเติมพลังให้มัน โฟกัสที่ข้อจำกัด ก็จะได้สิ่งที่จำกัด โฟกัสที่ศักยภาพ ประตูใหม่จะเปิด สนามควอนตัมตอบสนองต่อพลังงานของคุณ ไม่ใช่แค่คำพูด ดังนั้นจงรู้สึกมัน เชื่อมัน และเป็นมัน คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้เฉพาะในขณะนี้ ไม่ใช่ในอดีต ไม่ใช่ในอนาคต ปัจจุบัน คือประตูสู่สนามควอนตัม เมื่อความสนใจและการตระหนักรู้ของคุณรวมกันในตอนนี้ คุณจะหยุดเป็นคนเดิม และเริ่มกลายเป็นคนที่คุณเลือกจะเป็น คนส่วนใหญ่กลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก แต่การเติบโตเกิดขึ้นแค่ตรงนั้น ถ้าคุณอยากสร้างอนาคตใหม่ คุณต้องกล้าก้าวออกจากความคุ้นเคย มันอาจไม่สบาย แต่มันจะคุ้มค่า